เสบียงครับผม เนี่ยเขาให้ใส่เสื้อพละมาผมไม่มีซักไม่ทัน อากาศเย็นเนาะ เย็นสบายมาก หนาวขนลุกเลยวะ
ทำให้เด็กมันดู เนี่ยดูไว้เด็กๆดูไว้เนี่ยขุดดินขุดอย่างนี้
รอบ
ถมเลยถมให้เต็มถมให้เต็ม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง gino_chayanin เหมือนเดิมนะก็วันนี้ ผม มาโรงเรียนในวันแม่ครับผมก็เดี๋ยวตอนเย็นให้กลับไปไหว้แม่ตอนเช้าปลูกต้นไม้ครับผมของโรงเรียนนะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นไปปลูกที่คลอง 14ครับผมนครนายกก็เดี๋ยวจะนั่งรถบัสของโรงเรียนไปกันนี่ก็เพื่อนๆผมแต่ละห้องก็จะมีตัวแทนห้องละ2คนนะครับผมก็ผมเป็นกรลก็เดี๋ยวจะ ติดไปด้วยไปกับเพื่อนรอดูบนรถเลยแล้วกัน
ตั้งใจแล้วกันนะครับนะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะแต่แดดอาจจะไม่ร้อนแต่ฝนอาจจะตกนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็หลบหนีกันแล้วกันครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะฮะ
ก็ตอนนี้นะเขา จำการแจกหมวกครับผมของสมาคมผู้ปกครองนะ เนี่ยผม เป็นของสมาคมนะ นี่แล้วก็ข้างบนมีเทพศิรินทร์อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีดอกลำเพยครับผม ก็ เดี๋ยว ใส่ไปบนหัวเลยแหละทุกคนก็จะใส่หมวกผมแจกทุกคนเลย ก็ใครที่มาวันนี้ก็โชคดีมาก ตอนนี้นะ เรากำลังจะขึ้นรถบัสแล้วครับผมเพราะว่า ต้องไปแล้ว นี่ไม่ได้กินเลยปาท่องโก๋นี่นะเสบียงครับผม เนี่ยเขาให้ใส่เสื้อพละมาผมไม่มีซักไม่ทัน เข้าไปสอบรอ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่าง ดูกัน เดี๋ยว เราตรงนี้คลองพดุงนะเนี่ยโรงเรียนผู้ปกครองยืนมองกันอยู่ครับผม เดี๋ยวขึ้นรถบัสแล้วก็เดี๋ยวจะไปพร้อมๆกับเพื่อน สองคน เดี๋ยวจะ ครับผมก็ เหนื่อยนะ เดี๋ยวไปวัดสามไปกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวเดินไป ครับผมตอนนี้น้องๆก็ทยอยขึ้น ไปรถบัสอยู่นะก็ขึ้นชั้นบนผมก็ยืนถ่ายอยู่ชั้นล่างครับผมจริง
รอขึ้นชั้นล่าง
รอขึ้นชั้นล่าง รอขึ้นไปก่อน ก็สู้ครับน้องพี่จะรออยู่ข้างล่าง ตอนนี้กำลัง ทานข้าวเช้า ยังชิวๆนะ อยู่บนรถบัสตอนนี้ยังไม่ออกผมแต่ปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ใกล้ออกแล้ว ก็เนี่ยครับ หวาน อร่อย ผมตอนนี้ก็ถึง เป็นทุ่งนาแล้วก็จะมีคันดินนะผมเราก็จะทำการปลูกต้นไม้ตรงบริเวณคันดินนะเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ดูว่ารอบๆเป็นยังไง เนี่ยผม บรรยากาศรอบๆนะ ก็ รอบๆเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆ
ข้างหลังลูกข้างหลังนั่งลงครับนั่งลงเสื้อสีเขียวมอต้นนั่งลง
อุ้ย มีเพื่อนๆอยู่ข้างบนนะผม
ขยับมาให้ได้สองแถวอ่ะ เรียกขยับมาได้สองแถวตัดมาที่ลูกตัดมา
อากาศเย็นเนาะ เย็นสบายมาก หนาวขนลุกเลยวะ
น่ารักมากเลย
เดี๋ยวโค
ข้างหลัง ดีมากครับ
เดี๋ยวโค ไม่เป็นไรผม ใช่ถ่ายทุ่งนา ท้องโลกกว้าง หนาวมากเลยขนลุกเลย เอามุกเข้ามาใช้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็มีลมโกกๆมาบ้าง ก็เป็นกลิ่นดินกลิ่นโคลนเลยนะผม ก็ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูตอนเขาเข้าพิธีหรือว่ามีปลูกไปแล้วกันตอนนี้ก็เตรียมตัวใส่ถุงมือกันเรียบร้อยแล้ว แล้วผมตรงนี้ก็เป็นกรลนะเป็นแผนกเดี๋ยวเขามาเตรียมการเตรียมน้ำอะไรให้พวกเรา ก็เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศให้ดู
มาตรงนี้เลยครับมาเดี๋ยวพี่ตักให้ หรือใครจะลองเอาวางเลยเอาวางเลยเอาวางเลยครับ ใครจะลองไหมล่ะ ลองไหมล่ะ
ลองไหม
ลองตักนะ นี่ไงอย่างเงี้ย มา ค่อยๆนะครับเดี๋ยวน้ำเดี๋ยว เอาไป
มึงอยากลงน้ำบอก
ไอ้พวกดีๆนะไม่เอาหานะพวกนะ
มึงเอามาแล้ว
โอเคเปียกทั้งมือ มันก็มือออกสิ
ช่างภาพช่างภาพ
ครับผม
เนี่ยครับผมกล้องถ่ายกล้องนะครับ คนถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคนถ่ายรูป ส่วนผมก็เป็นคนถ่ายวิดีโอที่ถ่ายคนถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับผม
ถ่ายกันมาถ่ายกันมา
ถ่ายกันมาถ่ายกันมา
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว9 โมง 10 โมง 9 นาที ขออนุญาตเปิดการ พัฒนาพื้นที่ณที่แห่งนี้นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัดเลยเอานะครับ กึ๊บ
ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญผู้มีเกียรตินะครับโดยที่
ไอ้คนขุดเป็นอ่ะขุดเป็นเปล่า ร้อยขุดเอง
โอ้โห
นี่
อ๋อขุด
เอาถ่ายรูปหน่อย
ทำให้เด็กมันดู เนี่ยดูเด็กๆดูไว้เนี่ยขุดดินขุดอย่างนี้
ไม่หาที่จอบโดน
ระวังลูก
อึ๊บ
โอ้แรง
โอ้โห
ผมบอกว่า50คูณ50เนี่ย50 20คูณ20เอง ไม่ใช่เขามีรถจกอยู่แล้วรถไอ้แมคโครอ่ะ
พอขุดหลุมนี้ปั๊บหมดแรง
ที่คุยแล้วว่าเหนื่อยแล้ว
ครับผมก็เดี๋ยว ไป ทำหน้าที่กรอกันก็ไปหยิบ จอบหยิบเสียมอะไรมาครับผม
เป็นไม้
เดี๋ยวไปให้
สำหรับนะครับ
ทางคุณครูกับ
ดินของเรานะครับ
ผู้ในการใช้กันก็ตอนนี้ เมื่อกี้นี้ทำถ่ายลงพิธีไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะว่าแต่ละโซนเนี่ยเป็นของมอไหนบ้าง แล้วก็เขาปลูกกันไปถึงไหนแล้วผมแล้วก็ใครที่ ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวผมช่วย ไปดูกัน ช่วยน้องปลูกตรงนี้เป็นโซนมอต้นนะผม ไหวไหมเนี่ย ให้หมด ช่วยจับมันดิ อะไร เกี่ยวไป
ต้นสนนะมัดลำต้น ให้ตรงกับเสาที่ปักไว้
เนี่ยตรงเนี้ย
ต้นมะพร้าวง่าย
เนี่ยกดไว้รอบๆเนี่ยรอบๆ
ถมเลยถมให้เต็มถมให้เต็ม
ตอนนี้นะ เดินมาถึงตรงมปลายผมเป็นม.4 ฝั่งปลายๆนะเอ้ยมไม่เป็นเรียกว่าไงม.4 เป็นมปลายต้นๆไม่ผิดเป็นต้นๆนะครับผมก็ นี่เลยเดี๋ยวจะไปดู เพื่อนๆผมกันนะครับผมแล้วก็ จะไปดูกันว่าพวกเขาทำกันเสร็จหรือยังแต่มปลายไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ครับผมนี่เป็นบรรยากาศทุ่งนานะ พื้นที่ประมาณ 40 ไร่ ของที่นี่ครับผมที่ทางสมาคม นักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ได้ทำไว้นะ ก็ นี่ ใกล้ถึงตรงที่เพื่อนผมอยู่แล้วเดินมาไกลมากผมจากตรงนู้น รถบัสแล้วจอดอยู่ตรงมุมซ้ายครับนี่ต้นไม้บังเดี๋ยวขยับไปดูหน่อย นี่ รถบัสแล้วจอดอยู่ตรงนู้นเป็นเห็นรถเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะครับผมสีแดง
ปลูกเขายิ่งเพิ่มออกซิเจนให้เรานะครับเพราะนั้นช่วยๆกันให้มันเจริญเติบโตนะ
โอ้โห มัน ดันละจริงไปเลย
และอย่าลืมเซลฟี่ต้นไม้ที่ตัวเองปลูกไว้ด้วย นะครับกำหนดสัญลักษณ์ไว้จะได้มาดูในปีต่อๆไปนะครับว่าโตขนาดไหน อ้าวไปเลยลูกไป
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ว่ายังมีใครตรงไหนอะไรยังไงไม่เข้าท่าไม่เข้าที่เข้าทางบ้าง
รู้ป่ะของ
เออ
ติดตาม gino_chayanin
ติดตาม gino_chayanin
กูได้สดแบบ
เอ้ยดินนั้นไม่แน่น ดินไม่แน่นก็ต้องกดให้แน่น เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วไอ้พวกนี้มัน ก็ไหล นะครับ กดดินเนี่ย ทำให้ดินมันแน่น ดินมันไม่แน่นเราไปเดินดูกันถัดไปนั่นน่ะนู่นนี่แหละครับผมก็สิ่งที่เขาทำทิ้งไว้นะก็ไม่รู้ใครทำ ก็ตามอะไรครับ นี่ เราก็แค่ต้องมาคอยกลบ
เดินไปลูกไป นะครับที่ม.6ก็เสร็จแล้วก็กระจายเดินไปเห็นต้นไหนที่ปลูกแล้วยังไม่เรียบร้อยนะครับจะได้ช่วยด้วยนะดูให้เรียบร้อย
แต่น้องก็ต้องเดินมาเก็บงาน ครับผม มา เชียร์อันนี้เฮ้ยอันนี้ทำดีอันนี้ทำดี เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วไป นนท์
โอ้ตรงนี้ร่มเย็นว่ะ
ระวังอย่าให้โดนต้นไม้นะ รุ่นพี่นะครับที่มาในวันนี้คืออดีตนายกสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับผมก็ได้มายืน อยู่ บริเวณข้างหลังก็จะเป็นพื้นที่ของทางสมาคมหมดเลยนะครับนี่เลยเวลาพี่ๆที่เป็นผู้คอยสนับสนุนนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆจริงๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ใครที่ชอบนะก็อย่าลืม กดไลค์ผมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย